สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ มื้อนี้ก็มีเมนูบ้านๆครับผม มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับผมครับ ครับเป็นแกงขี้เหล็กครับผมนี่ ซื้อมาจากตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับผม ซื้อมาสามห่อครับนี่แต่ว่าเอามากอะให้แม่ต้มอีกรอบหนึ่งครับ ย่านย่านย่านเพิ่นต้มหน่อยเนี่ยมันยังขมอยู่นะครับผม ต้มปั้นน้ำแบบนี้เลย สิแกงแข็งๆเลยแหละครับพี่น้อง รอชมกันครับ ใส่หมูสามชั้นแบบเน้นๆเลยครับสวดจานครับผม เครื่องกับผมมีอย่างไรครับผมตะไคร้ครับใบผักอีตู่ครับผมนี่ครับพริกแล้วก็หอมแดงครับ แม่กำลังสิปอกหอมแดงให้ครับผม แล้วก็น้ำยานางครับพี่น้องนี่ ยานางก็เก็บจากต้นข้างบ้านสดๆครับแม่คั้นไว้ครับผม ข้นๆนัวๆเลยล่ะแกงขี้เหล็กสูตรบ้านๆครับผม ใส่หมูสามชั้น ว่าสิใส่หนังเค็มครับพอดีสิไปปั้นหน้ากินน้ำครับหน้าเพิ่นบ่กินหนังนะครับก็เลยใส่หมูสามชั้น เอาถ้าชมฝีมือการแกงขี้เหล็กของแม่ครับผมแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ครับตำเครื่องครับผม มีพริกครับ หอมแดงครับผม ตะไคร้ครับผม แล้วก็ตำพอเครื่องแหลกแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปครับตำข้าวเบื่อผสมลงไปเลย รอบเดียวเลยครับ พอตำละเอียดแล้วเราก็สิลงไป ใส่กับน้ำยานางที่เราต้มไว้ครับผม นี่ครับขั้นตอนตอนปลาแดกครับผม ต้มยานางเดือดๆจังหน่อยแล้วก็ปลาแดกลงไปครับใส่ลงไปทั้งเนื้อเลยครับมันจังนัวครับผม
ให้ยานางมันเดือดซะก่อนมันจะบ่ขิว
อืม อืม นี่ครับ น้ำปลาแดกนัวๆเลยเนื้อเนื้อปลาแดกลงไปในน้ำนี้ไว้นัวบ่ต้องห่วงครับผม ขี้เหล็กยังแหลกบ่พอแม่ยังเอาไปตำอีกครับผมมันจังแหลกคักครับนะบาดนี้
จั่งข้น
ใส่ลงไปเลย
โอ้ ลืมใส่หมู
เอาใส่ขี้เหล็กลงไปก่อนก็ได้หมูมันสุกเร็วอยู่ นี่
ว้า
โอ้ย
ท่วนเลย
เต็มหม้อ ถ้าแถวภาคกลางเขาสิแกงใส่กะทิครับพี่น้อง
สามก้อน
แซ่บไปอีกแบบหนึ่งโอ้ล้นหม้อเลย นี่ครับ เก็บ ไว้เผื่อใส่บาตรน้ำครับไว้ตักลงไปให้ยายให้อุ้ยน้ำ
อุ้ย เรามักแกงกะทิเดะ
ว่า
อืม
อ๋อ
น้าอุ้ยก็มัก
เฮามักแกงลาวๆแบบนี้นะเฮา นี่นะครับ ต้องหมั่นคนนะครับเพราะว่าเขาเบื่อลงไปแล้วมันสิติดหม้อ
มันเซาแล้ว เซาติดแล้ว
อืม
ข้าวเบื่อสุกแล้วมันเซาติดแล้ว
โอเค
เหลือจักหน่อย
เดี๋ยวสิเอาหมูลงครับอันนี้
เอาหมูลงบาดนี้ เหลือจักหน่อยก็ผักอีตู่ก็ได้การแล้วนะ
เอาลงเลยแม่ หมูสามชั้นครับลงไปเลย ตอนใหญ่ๆคีบคำเขาสะใจเลยแหละนี่ นี่ละ อืม หมูมันสุกเร็วอยู่แล้ว นี่ครับ สุดท้ายผักอีตู่ครับผม
หากระใส่แต่ปลาแดกไว้
อืม ผงชูรสเด้เกลือยังบ่ได้ซิมเนาะ
ยัง
เดี๋ยวซิมซะก่อน
นะ ซิมซะก่อน
อ่ะโอเคครับผม
ปลาแดกเฮามันก็แซ่บอยู่แล้ว
อืม
นะจักหน่อย
อืมแซ่บได้การแล้วครับพี่น้องมาที่นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ผักอีตู่ลงไปเลย หอมๆ นี่ครับ แกงอ่อมหรือแกงอย่างนี้ขาดผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนี่โอ้บ่แซ่บว่ะพี่น้องนี่ อันนี้ลงไปหอมเลย ปกติต้องมีหอมบั่วพร้อมละ แต่ผมบ่ไหวแล้วบ่ไปซื้อละ หิวแห้งครับผม หอมบั่วหรือว่าต้นหอมนะครับ ซอยใส่ ได้การ แต่ว่าเราใส่หัวหอมแดงลงไปละ ทดแทนกันได้ครับผม แกงขี้เหล็กสูตรบ้านๆครับ ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆพี่น้อง ไปๆ แต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกันครับผมบาดนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ มาครับพี่น้องมา กินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับผม จากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานวันหยุดครับผม กินข้าวเที่ยงวันนี้ สดก่อน น้ำต้มไก่ สมุนไพรนัวๆเลยครับ เขียวๆเลย อืม น้ำสมุนไพร ไอ้ต้มไก่สมุนไพร นี่ครับ แกงขี้เหล็ก คุยคำเขาใหญ่ๆเลย ข้าวเที่ยงพี่น้อง <coughs> ข้าวเช้าได้กินตอนเที่ยง <laughs> อ่าตื่นมายังบ่ทันกินข้าว อืม คำบิ๊ก ได้การพี่น้องมั้ย <coughs> มากินข้าวบรรยากาศ หน้าบ้านครับมื้อนี้ บ่ได้ลงไร่ลงนาครับ มื้อนี้เฮ็ดเวียกอยู่บ้านครับมื้อนี้ <coughs> เที่ยงอยู่ก็ยังลมเย็นว่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย ยามหนาวเนาะ สดเอาโลดนะเนาะพี่น้อง อื้อหือ แดดส่องจักหน่อย <coughs> โอ้ยังร้อนอยู่ ยังอยากลุกลิ้นอยู่ครับ เป่าหน่อยก่อน <coughs> เอาหอมแขกคุยเอาเลย นึกก่อน สดเลยครับพี่น้อง สะใจ <coughs> แดดเริ่มมา <coughs> ขึ้นหอมแขก ใครเป็นหวัดด้วยว่าคัดจมูกนี่ครับ หอมแขกกินใส่เลยโล่ง สดเอาเลยครับ ในการ อืมเริ่มเผ็ดก็ได้บาทนึง อืม พริกแดงเผ็ดอ่ะ หมูสามชั้นเน้นๆครับผม อืม อืมคุยแบบนี้เลยพี่น้อง อืม หวานหวาน หอมครับ หวานหวานหึ่นๆ เที่ยงหาสิบสองพี่น้อง มันกินข้าวเช้า โล่งคอ อากาศหนาวๆนิดหน่อยแต่มีแดดมาแล้ว เมื่อคืนสิบสี่องศาครับ คืนก่อนบ่แม่นเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้สิบเจ็ด ผมมักอากาศหนาวแบบนี้แหละครับ อืมเฮ็ดเวียกได้แบบเรื่อยๆ คันยามร้อนแล้วอยากคร้าน อืม เริ่มอยู่แล้วครับ อืม ในการ สิลุกไปตักอีกกับกระเทินครับ พอดีอิ่ม อืม เจอกันพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ